Lifelong Learning ในปัจจุบันสังคมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลา การเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นการศึกษาแนวใหม่แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นทักษะชีวิตให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่รวดเร็ว ดังนั้นการที่จะสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้นั้นจำเป็นที่จะต้องปรับตัว และการจะปรับตัวเองได้นั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองผ่านการเรียนรู้ เพื่อให้เท่าทัน ด้วยการปรับความรู้ให้ทันสมัยอยู่เสมออย่างต่อเนื่อง อย่างการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ Lifelong Learning การเรียนรู้ตลอดชีวิตในความคิดของคุณ
แต่เป็นการเรียนรู้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันและสิ่งรอบตัวเรา
เราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เฉพาะในห้องเรียนหรือในตำราเรียนเท่านั้น การเรียนรู้ตลอดชีวิตหมายถึง นอกห้องเรียนและในห้องเรียน สามารถที่จะค้นคว้าหาความรู้ได้
การเรียนรู้จากประสบการณ์ เช่น การทำงาน บุคคล ครอบครัว สื่อ ชุมชน แหล่งความรู้ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนทักษะ ความรู้ ความสามารถ และการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพราะทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต
การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เกิดจากทักษะและประสบการณ์ต่างๆ รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อตระหนักถึงความสำคัญในการศึกษา และพัฒนาให้แก่ผู้เรียนได้ตลอดชีวิต
คือการพร้อมศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนก็ตาม สามารถเรียนรู้ได้ ทั้งจากประสบการณ์ การทำงาน และแหล่งเรียนรู้รอบตัว เพราะโลกของเรามีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีและการสื่อสาร เรียนรู้ตลอดชีวิตนั้นทำให้เราปรับตัวได้ และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตค่ะ
ห้องสมุดประชาชนอำเภอสันป่าตอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันป่าตองมีการดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างต่อเนื่อง ผ่านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีกิจกรรมที่หลากหลายเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองสังคมชุมชน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย โดยเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตนเอง พัฒนาทักษะในการเรียนรู้ และเกิดกระบวนการเรียนรู้ในทุกช่วงวัย เพราะการเรียนรู้นำไปสู่การมีการศึกษาที่ดี มีอาชีพมีทักษะชีวิตเพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข เพื่อส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต